สวัสดีค่ะ วันนี้ Enjoy Lifestyle in Denmark ค่ะ
สวัสดีค่ะ มาอย่างคะมื้อนี้คะ
มาชมสวนค่ะ มาชมบ้าน
บ้านผู้ใดคะ
อ่า บ้านแม่ย่าอ่า Enjoy ด้วยจ้ะ
บ้านแม่ยาเปิ้นนั่นมันบุญทรง
บุญ บุญทรงแม่มาเยี่ยมบ้านแม่ยาเอ้ยไอ้สมทรงมาเยี่ยมบ้านแม่ยา
บุญทรง
บุญทรงค่ะ
เอาเป็นตอนท้ายว่า
มาเบิงมาเบิงสิพาเบิงดอกไม้เบิงแน่จ้ะพาพากระเจ้าไปเบิงหมากสมหม้อแน่น่ะเฒ่า
Her er rigtig dejligt kolde sodavand.
พูนน่ะอันนั้นพ่อปู่จอยได้จ้ะเสียให้สิเวียฟ้า
Hej hej.
พูนน่ะเบิ่งแน่นมใหญ่ก็นมเลย
Skål!
พูนน่ะสโกนเพิ่นว่าพ่อปู่เพิ่นจอยเพิ่นฝากสวัสดีนะจ้าได้เพิ่นไปเอาน้ำสันน้ำมันน้ำส่วนน้ำกระป๋องเย็นๆมา ให้
Jeg sætter dem om på bordet, så kan I sætte jer om og drikke en kold sodavand, når I har set kamp.
Jo tak skal du have svigerfar.
เอ๊ะค่ะ
Ja, det var godt.
Bedste svigerfar jeg har i verden. Mm.
Ja, bedste svigerdatter, jeg har i verden.
ยูแฮะ เพิ่นย่องลูก
เบิ่ง
ย่องแต่กัน
สะใภ้ดีที่สุด เอ้ย
เบิ่งแน่นี่พ่อแม่พี่น้อง อันใน กินแล้วรสชาติคืออันบักสมหม้อบ้านเฮาไหม กินกับแจ่วบองเด้อ
ออกสมๆหวานๆ
อืมแซ่บ
หลับตาอย่าปาก
อืม
อุ้ยหวานบ่หรือสม
อืม
แต่มันมีรสชาติติ
มันผสม
มันบ่เอา
มันบ่ได้สุกเท่า มันบ่ได้สุกอีหลานมันบ่ได้สุก อ้าว
อัน
อุ้ย
อันไอ้น้อง อันน้องบ่เฒ่านะจ๊ะแต่ว่าทั้งทั้งนี้ยืนอยู่นี่
ตาตาเบี้ยว
ตา ตาแดงไปหาลำตาลำไปหายายแล้วค่ะ ตายังเบิดละจ้ะ
ตาเอียง แต่ว่ามันงามอีหลีเด้อมึงนะเดี๋ยวให้มันสุกก่อนนะจ๊ะ
แม่นใสใสงามงาม
อืมให้มันสุกก่อนเด้อคันมันสุกแล้วโอ้ย
อืม
บ้านเขาเอิ้นอีหยังบักสมหมอหรืออันเอิ้นบักขามป้อม
บักขามปอบใกล้ๆบัก
สม บักสมหม้อกับบักขามป้อมออกออกสไตล์เนี่ยเออ
เบิ่งจ้ะ
บักขามป้อมแมนอยู่หน่วยมันคือบักขามป้อม
แมน
เวลาน้ำลายแตกชัวชัวมาแต่ว่าผักผสมเนาะกินมึงเลยนะ
มันสิออกย่ำย่ำนวลสุกแล้วมันสิออกหวานหวาน
อืม
สมๆเปลือกมันน่ะสีส้มแต่ว่ามันนวลมันข้างในมันสีหวาน
กินกับแก้วปลาร้าพี่กันนะโอ้เข้ากัน
คุณเนี่ย พ่อแม่พี่น้อง
คุณนะจ๊ะ อันนั้นโอ้ยแสงแดดเหลี่ยมตาซองใส่หัวกับโปกลำดวน
อืม
อันนี้คืออย่างนะ
อันนั้นมันฝรั่ง สีนั่นละ
อันนี้อันนี้มันฝรั่งนะจ๊ะนะ
จ้ะอันนั้นมันฝรั่ง
มึงต้นมันฝรั่งเป็นหน้าต่างสิเด้อ
อืม เดี๋ยวก่อน
คือผักขมเนาะ
โอ้โอ้ นี่จ้ะต้นมันฝรั่ง
คือผักขม
นี่จ้ะ
อันยังอันอัน อันอันตอดปอดแตดแปดหมอยอแม่แย้น่ะคืออะไรคะ
อันนี้บักทองแรงโอ้แม่น
บักท้องแดง
จัก
อันนี้วินบ่แม่นวินด่วนนะมัน
บ่แมนบ่แมน พุ่นน่ะต้นหนึ่งต้นหนึ่งกับต้นนั่น กับต้นนี้นั่นอันอันเดียวกันจ้ะอันนี้มันอันใกล้สิสุกแล้วใจเย็นอุ้ย
อืม
เพิ่นนี่หัวกะล้านโป่งนั่นน่ะ
มันกำลังปรุง
อืม
เดี๋ยวอันมาวันเกิดพ่อปู่วันที่สี่นี่แหละจ้ะ ปุ่นส่งสิกินให้หมดละแถวนี้ พุ่นน่ะจ้ะดอกมงดอกไม้
อย่ากินเบิดเด้อเก็บไปฝากสมส่งน้ำแน่
โอเคโอเคโอเค
จะเป็นสะออนมีหอดเตานงเตาหน่อยเป็ด
ว้ายตื่นเต้น
มีหม ดพุ่นน่ะ
พ่อแม่พี่น้อง
มาเบิ่งทางพี่
มึงแน่นี่อยู่ทออยู่ DENMARK มีดอกหลาวเรื่องน้ำ
เอา
นี่
มันก็มีละเท้า
อ๋อก็บ่เคยเห็นนี่ละครั้งแรกนี่เห็นนี่
อ่าปดว่าอีกแล้ว
เอา
เพื่อนสาวเพิ่งมาอยู่จ้ะ
มีดอกหลาวเรื่องบ่นี่ อ้าย มึงแน่นี่ หญ้าตั๊กแตน บ่ต้องไปบูปลายากพ่อแม่พี่น้องมือหลังเฮามาเอานี่แหละมาลักเอาแค่นี้มาลัก
<laughs> มันรัก มันรักเหล่าของแม่ยาย
ให้บุญถามนะ
เรา
อหยังคะ
อันนี้คือต้นอะไรคะ What's this?
ใช่ล่ะ
มันแม่นยาฆ่าติละ <laughs>
This is อ่าหญ้าคาค่ะ
มันมาแม่นตะไคร้ดอกละ
มันคล้ายๆตะไคร่ไหมว่าตะไคร่กับบ่แม่นสิว่าอ้อยกับบ่แม่น
สงสัยต้นเหล้า
มันคืออะไรนะต้นเรา
เบิ่งเบิ่งบักเขือเทศเพิ่นจ้าเบิ่งอันข้าวที่แล้วที่มาถ่ายเบิ่งยังเป็นเบียร์อยู่มาเท่านี้
เบิ่งงามันจ้ะพี่น้อง
เบิ่งเงินพุ่นน่ะ
มึงดูงามีบักไง
มันเขียวจ้ะ อันนั้นก็บักแตงเด้อนั่นจ้ะ บักแตง แตงบักเขือเทศกันลอกก็แก๊กผู้เฒ่าเพิ่นปลูก
นี่ เดี๋ยวมากอันนี้อันนี้ก็สิรักคือกัน
พุ่น
อ๋อเป็ดตัวนั้นคือตาปูใช่มึงด้วยได้พี่น้องมึง
สงสัยอันนั้นแพ้เกสรดอกไม้เพราะว่าอยู่ใต้กุหลาบนะสงสัย เกสรนั่นกุหลาบเข้าตาก็เลยตาโปด
ตา
ขอโทษนะจ๊ะ
เอาแม่นเอาแม่นบ่ได้กินใส่เดือนบ่กินขี้ดินหลายตัวเหลือง
ไปไป พูดน่ะ ตาปูดต้องใส่กินต้มมะม่าหลายเป็ดตัวนี้
มา
ไปหลายย่างไปพุ่น
มาเบิ่งอันอันนี้
พุ่นน่ะบักเขือเทศพุ่นพุ่นอืม
ต้นผักบัว
พุ่นน่ะจ้ะบักคงบักเขือเทศงาม
มาแน่นี่ เบิ่งดอกไม้ต้นนี้แน่นี่
คล้ายๆดอกอันดอกอันนั้นเนาะ
งามแฮง
กระจอกกระแจกบ้านแม่ยาจ้ะพุ่น
นี่แม่หนูประทับใจนี่แม่
เออนั่นล่ะ
โอ้ยสะออน
งามบัดติแล้วกันสรรหาเฮ็ดได้พุ่นน่ะหอยสาบลาบอยู่พุ่น ผู้เฒ่าบ่มีเวียกเราเราเฮ็ดงานอยู่จ้ะบ่แม่นว่าเราบ่มีเวียก เราเฮ็ดงานอยู่จ้ะงามคักพุ่นน่ะ
Hvad laver du?
พุ่นน่ะจักรยานซาเล้งจ้ะ
เอ
Det er så flot. Ja, den er flot.
จักรยานซาเล้งได้จ้ะเด้อ
Det er bare nogen, der er sat oven i hinanden.
Ja, og så hvordan det kan være, du har en så god idé på at lave den her.
อย่าปาก เพิ่นบ่อยาก เข้ากล้องมื้อนี้เพิ่นได้เข้า กล้องแล้วแม่ยา จอยน่ะ
De er sat oven i hinanden.
อันแม่ยาจอยเด้อจ้ะนั่นเด้อ
Først den der, så bliver den der sat oven i, og så planter, og så bliver den.
พุ่น พุ่น พุ่นเพิ่นว่าเพิ่นเอาซ้อนๆกันไว้แล้วก็ดอกไม้เสียบๆขึ้นมาเพิ่นว่ามันก็เป็นสั้นเพิ่นว่า
De skal ind og stå her. Den, den må ikke blive våd, så springer den.
Wow. Okay.
Så den skal du have ind.
พุ่นน่ะ โอ้พุ่นน่ะ ข้างๆนี่
Men det kan du bare køre ind på en trillebør eller en, en vogn.
งามหมดจ้ะ
Eller kan du tage dem sådan af her.
Bare en af gangen, ikke?
En af gangen her.
Ja.
Så er det jo nemt. Det er ukrudt, det der, det skal jo ikke være der.
Ej, det er flot.
Nej, den så.
ไปเบิ่งสวน ครัวเพิ่นพุ่น
Og den skal jo heller ikke være der, den her.
อ้าว
Den er selv. Den er sået sig selv.
Er du stjæler fra nabo eller hvad?
Så kan du godt.
<laughs> บอกแซวแม่ยาเพิ่นมา
Eller det flyver jo bare op der, ikke?
<laughs> แม่ยาเพิ่นว่าฉันปลูกเองเนี่ยบ่แม่นเนี่ยสงสัยเธอไปลักจากข้างบ้านมาว่าซั่นเพิ่น น่ะ
Så kan du godt.
เพิ่นอาจารย์แล้วปลูกไว้งามๆ
อันอันนี้แม่นดอกที่เราไปเก็บกันบ่เฮ้ย
บ่อันนี้มันดอกไม้เฒ่ามันบ่แม่นคามิลา
Ja, den er ophængt. Så skal I jo gå og plukke dem her af. Lige snart de visner.
พุ่นแม่ยาแล้วว่า
De skal jo plukkes af hele tiden.
อันอัน อันดอกเก่ามันน่ะ
Så kommer flere og flere.
เก็บออก
<laughs>
แล้วดอกไม้มันก็สิแตกออกมา เรื่อยๆแล้วว่ะ
Og så når de er visne alle sammen, så klipper I dem sådan et stykke ned. Så kommer de igen.
อืม
Ja, sådan er det.
พุ่นไปจ้ะไปเขาไปเบิ่งผักสวนครัวพุ่นน่ะป่าผักบัวแล้วพุ่น
Og du har jordbær.
อันนี้ก็ข้างในนี่ก็ต้นต้นบักแตงนะจ้ะ
อันนี้ต้นหอมต้นหอม
De rødner.
ต้นหอมจ้ะ
ต้นผักบัวผักบัวบ้านเฮา
ผักบัวปะติ
Mm.
มึงจ้าแล้วปลูกมึงสิพาลัด
อันนี้แม่นยังนี่
อันกุโลโอยแครอท
Jo, det er.
อ๋ออันนี้ต้นแครอทเด้อพวก้
โอ ยยอแบ
Det er et nu, er det ikke?
โย
เขามาใกล้ๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอันต้นแครอทได้นี่
Har I ikke fået jordbær?
โย Det var min min veninde Patty, hun er giver os.
Det skal vi. Ja.
Hun har på et eller andet sted langt væk her fra Horsens.
Den er rød ikke?
Hvad?
Hvad er det for nogle, du planter?
Gulerødder.
Ruller.
Gulerødder.
Gulerødder.
Ruller
แครอทละวันนี่ต้นอันนี้แครอทนะจ๊ะนี่
Det er svært udtale nu.
แครอท
Det er gulerødder. De er ikke ret store, mine jordbær. Det er noget. Jeg gider ikke have jordbær mere.
มอสแม่ แม่ยาเก็บมาอินใช่ไหมแม่ยาเก็บอันมักย่อแบจ้ะเพิ่นปลูกเองพุ่นแจกกันไป
Gider jeg have jordbær mere. Det her, det er røde noget.
ย่อแบแม่ยา ได้จ้ะเพิ่นปลูกของเพิ่นพุ่นน่ะ
Det mangler vand. Men de er ikke ret store, gulerødderne endnu.
เราบ่ฮู้ได้ว่าเราเข้ากล่องแม่ยาแล้วมางุ่มๆซ่าๆอยู่น่ะ
De er ikke ret store, se.
Ah.
มาสิ
De er for små.
Jeg synes, at med den der, det smager bedst.
Ah, lidt større.
Det skal være lidt så, ikke?
Lidt større, ja. Så, så smager de bedst. De må ikke være for store.
แม่ยาจ่อยสิ่งเด้
Nej.
Spiser du ikke øh, dem der?
Nej.
Dem der, hvad kalder man?
Purløg.
Purløg.
Jo, vi kan da ikke spise så meget.
Du må gerne plukke sig op da.
Du må gerne tage noget purløg.
Jo,
Du må godt tage noget.
tak. เก็บเท่าเก็บ บอกไหม
Må vi ikke?
ที่โมดูกอด <laughs> เก็บเลย
Der er en saks. Her.
Det, det plukker sådan is. Det behøver ikke, det behøver ikke, siger mor. Hun plukker med.
Der er en saks her, og klip det af. Du kan bare se her.
เบิ่งจ้ะเพิ่นปลูก
เก็บจังไดอะ
เด็ดออกคือเจ้าเด็ดนั่นล่ะเฒ่าแต่ว่าฝรั่งอันเพิ่นบอก
เราหากันเราหากันไกลมาให้เรา
มันจะง่ายความคิดเล่านั่นพุ่นน่ะจ้ะ เดี๋ยววันที่สี่นี่ละสิมาสกรรมจะเพิ่นจัดงานวัน
ลูกชายบ่คือแม่ปานใดแล้วบ่คือพ่อปานใดแต่ว่าหน้าตาคือแม่
อืม อันนี้กันคือแม่นั่นแหละ
หนูมาหนูมาซ้อมเมืองนานแล้ว <laughs> หนูเดี๋ยวเมืองนานแล้วแล้ว
เบิ่งจ้ะ
แล้วก็ยิ้มเลย
นี่น่ะ
แล้วขั้นสมพักก็สิแซ่บ
คุณนะจ้ะผักสลัดแล้ว
No, hvor hun kom med sak og så pose.
Der. Ja, så skal du bare, så får du hele bundet, så kan du selv.
เธอเบิ่งเธอเบิ่งเราเสียแต่เบิ่งมือใหญ่ๆปุ่มๆแล้วน่ะ มือนั่นปุ่มๆใหญ่คือจังลูกชายแล้วน่ะ ผู้นั้นเราเฮ็ด เอาดับแนวเลยว่าซั่นเถอะ
จอยเราอายุเท่าไหร่แล้ว
เออ svigermor er du tooghalvfjerds?
treoghalvfjerds.
treoghalvfjerds
Ja.
เจ็ดสิบสามปีจ้ะแม่ย่าเจ็ดสิบสามปี
treoghalvfjerds. treoghalvfjerds, ja.
เจ็ดสิบสามปีค่ะ เป็นแม่นางหัวขาวหมดแล้ว แต่ว่าเราก็หัวขาวมาตั้งแต่ไรอยู่แล้ว อันนั้นผักชีฝรั่งเด่นลาซี่เบิ่งดูลาผักชีฝรั่งน่ะ ผักชีฝรั่งจ้าบอกมันมวนๆเนี่ยอือนั่นแหละผักชี
Det persille, det duer ikke rigtigt mere.
เย้า
Nej.
Der her her
Nej, der kommer noget nyt der.
Hvorfor så du ikke det der um, salat, jeg vil gerne have nu? Har du ikke frø?
Salat. Hvad?
Frø, salat, frø.
Jo.
Kan du ikke plante nu, jeg vil gerne have? Måske senere. Efter huset er færdigt, så kan jeg godt uh, dyrke salat.
Hvad, hvad, hvad tænker du på? Skal du have frø?
Jeg har frø. Hvorfor?
Har du frø?
Ja.
Jeg har jo, jeg har jo ikke plads til salat her. Hvor skal jeg have henne?
I krukken.
En kruk?
Ja.
Hvor? Nå ja, det kunne jeg jo så i den. Jeg har en blå kruk derhen.
Ja. บอกให้แม่ย่าเพิ่นอันเบี้ยผักสลัดไว้ให้นะจ๊ะจักหน่อยเฮียนแล้วอยากปลูกผักสลัดว่า ซั่น
Det kommer små nogen her snart.
พุ่น
Ja, det gør jeg.
Ja.
Men vi mangler jo vand.
พุ่น
Vi mangler regnvand.
มื้อนี้คือจังบ่โวยวายมื้อนั้นให้เข้ากล้องคือจังโวยวายมื้อนี้มีหมู่มามีหมู่มานำสงสัยไว้หน้าลูกสะใภ้ <laughs>
Vi mangler vand.
ขอโทษจ้ะมื้อนี้เข้ากล้องมานำงุ่มๆซ่าๆนำ คือๆ ดิ
Det er også så varmt to tre dage tak nu her, ikke?
อืม
Ah.
แม่ย่าจอยนั่นแม่ย่า แม่ย่าที่เลิศประเสริฐศรีที่สุดจ้ะ
Bruger, bruger I persille også?
ยิงเอาเนอะปัวหูเนอะ
Jamen, du bruger jo ikke persille.
Nej, jeg kan ikke lide sådan.
Nej, jeg bruger ikke så meget.
Nej.
I, I, I laver det der lasagne, bare klip den. <laughs> เอาไปใส่ลาซานญ่าบอกน้องยิงเอาไปใส่ลาซานญ่าแม่ก็แม่แม่ดีดี ดา
Så skal du have brumbær.
เออเดี๋ยวบอมแปะ
Ja.
บอมแปะเพิ่นว่าภาษาไทยจอยก็บ่รู้จักดอกแกว่าเขาเอิ้นว่าอีหยังเขาเอิ้นว่าหยังล่ะยิง
Hvad siger du? Hvad siger du?
บอมแปะผู้ไทยนะบ่เข็นละแม่นผู้ไทยนะ
Raspberry
ฮะ
Raspberry หรือเปล่า
รู้จักตลาดบุรีนั่นล่ะ <laughs>
แจ็คแต่บักขามป้อมพ่อแม่พี่น้อง
บักทองแรง
บักทองแรง
บักเล็บ
บักลงคก
บ่แม่น
De bliver
บักผีผู้
บักทอง
store sort.
ผีผีพวน
Der kommer mange
บักพีพวน
små nu.
บักเล็บแมวบักกะทัน
เนี่ย บักกระทกลก บักต้องแรง
บักทองแรง หมากเอียงล่ะหมากบา <laughs> หมากเลี้ยง
บักว่า
เอาไปแล้ว
Det bliver
บักผีพวน
ไล่ไป
dejligt hus, når vi kommer ind, og så har du alt.
หมากโอ้ หมากพี่พวน
Ja, perfekt.
งาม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 อยู่ใส่กะงามเมิดพุ่น
Det
นะจ๊ะ
er lidt af hver.
เราเฮ็ดงามงามบ้านแม่ยาจอยน่ะสะอ่อนเรา เราปลูกอันนั้นปลูกอันนี้พุ่นนะ
ไปไอไปเบิ่งดอกกุหลาบ
Og du sådan, du har nogle sådan
ใหญ่ๆนั่นเฮ้ย
มามามา
specielle lave blomster med små, nogle søde ting og sådan noget.
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าบอกกันอยู่เนี่ยพูด
Ja.
ให้น้องลาบอกกับแม่ยาไปก่อนแล้วมักบอกบอกไปลาเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ดอกกุหลาบจากบาทกัน
Det er lige med, man har idéerne.
ไปเถ่าไปน้ำทางไป เถ่า
Det er det, jeg mener.
ยาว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 
Der er nogen ligesom mig, for
แมวเลี้ยวเบิ่งหน้า
jeg sætter bare sammen.
อย่าสามแนมเบิ่งหนานะสิให้เขากล้องอยู่ดอก
Så jeg har ikke noget.
พุ่นนะจ้า
Øh,
ยืนนั่นเฮ็ด
Så skal du så sætte dem op.
ตาเหลี่ยมมากๆพี่พุ่นแมวก็เลยมีสู้มองสู้แจ
Kasser.
พุ่นนะจักรยานซาเล้งกับพ้องกัน
Højder.
ซาบลาบซีบเรียบพุ่นนะจ้างาม
นั่งอยู่นี่แต่โดนละติคือเดียวเบิ่งหน้าบ่บ่ปากบ่ติ
จะโดนแล้วเราบ่กัดเรานิสัยดีเราบ่กัดจ้ะ ดอกมุงดอกไม้
นี่มีบักหอยอ่ะ
Sådan en her, det kan det være, du kan være heldig at købe ind
คักใช่ได้เลยเนี่ย
มัน
på Get.
มุสลิงอ่ะ
Den koster.
ตัวมุสลิมนางพญานางพญาหอย ไปไปพุ่นนะจ๊ะ
ตัวมุสลิง
งามงาม
งามแฮง
กระจอก กาแจก
Men jeg mener nogle gange, når jeg går ind på have eller sådan nogle sådan
พุ่นนะจ๊ะ พูดจะเด่น
เตาไอ้ นี่
kender du nogle her?
พ่อแม่พี่น้อง
ยังว่า เตาอันนั้นยังว่าแต่ก่อนน่ะปิ้งย่างอยู่เดี๋ยวนี้เป็นที่ประดับของทำไมหมด
แม่นี่ เตาเตานี่แบบ
Så når jeg
เตา
เป็นสมัยก่อนนะจ๊ะ
อืม
hvor skal det stå hen?
เป็นสมัย ก่อน อันนี้เป็นหินบ่ได้พ่อแม่พี่น้องนี่ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆนั่นนี่เป็นหิน แบบ ใส่สามสิบสี่สิบปีบ่แตกว่าหยังจ้ะ
ห้าสิบปีพุ่นแล้วนะเท่า
นี่ หูแน่นดีลิ นี่
บ้านเตาเผาถ่านบ้านเฮาละส่งเนาะ
เออ บ้านเฮาก็เอิ้นนั่นเตา เตาย่างอะจ้ะ
เอาไว้ทานเผาถ่าน
บ่เผาถ่าน
เอาไว้ทานก่อถ่านเฮ็ดอันฟืนเฮ็ดอ้อยไฟ
ก่อถ่านหนึ่งหนึ่งอันนี้
สองคน
อันนี้คือคือไอ้ยอดตำลึงค่ะอี
เดี๋ยวแป๊บนึง
Ja, så skal jeg lige have en
บอกกันถือขาที่ได้นั่นอื้อ
Jeg bare
อิหยังก็เฒ่าบอกไม่เฒ่า
อันนี้คือยอดตำลึงแต่ว่าบ่แม่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง ใบมันลายคือไอ้ยอดตำลึง
อืม มึงจ้ะ
โอ้
อันนี้กัน จอกกัดแจกพูนะพูนะ
อันนี้ พระเจ้า
Husk den, jeg vil gerne have den næste år.
Ja.
พูนะจ้ะงาม งาม
Dem sår jeg som frø. Jeg tager frø af den.
แม่ยา เพิ่นอันมันแก่แล้วเพิ่นก็เอาเม็ดมันจ้ะ
โอ้ เป็นตาหักได้หลาย
Jeg tager frø af dem til efteråret.
Ja.
Og så sår jeg dem i efteråret også.
เอาลูกลง
Og så kan du få dem plantet ud i haven til foråret.
Jo, tak. Uh, ja. Den er simpelthen så flot. Og dem der, L S D, det der. Prøv at se. Den er kæmpe stor i år, hva'? มึงจ้ะงามงามปุ่นน่ะ กระจกกระแจกเบิ่งดอกกุหลาบจ้ะ
Den er flot.
แย่
Den er flot.
แค่นี้อีกฟอหนุ่ย
Nej, det kan du ikke.
เจ้า คุณ นะจ๊ะ
Jeg har prøvet at ved, ved, ved at lave en.
อืม
<clears throat> Men så har jeg ikke ladet den stå længe nok. Den skal stå to-tre år i jorden. Så slår, før den slår rod.
อืม De er simpelthen så flot, hva'? อืมนะจ๊ะ กุหลาบแม่ยาโพดโพบักโม่บักแตงเบิ่งดอกหนึ่งจ้ะ ดอกใหญ่เต็มมือเลยเนาะพุ่นน่ะ
Se de skide fugle her.
พุ่นน่ะ
De ødelægger mine blomster.
งามจ้ะ งามสู้หมองสู้บอนสู้จอกสู้แจสู้หมอกสู้มุม งามคักงามแน่ แล้วมักดอกไม้แม่ยาก็เด้ เฮ้ย พุ่นน่ะเฮ้ยสะอ่อนนั่นกุหลาบกอนี่จ้ะงามแห้งหลาย ข้าวที่แล้วที่จอยไทยเบิ่งตั้งแต่โดนแล้ว มันพันได้เป็นดอกนะจ๊ะบัดนี้ดอกออกเพียบเลย นะจ๊ะ งามคักงามแน่เฮ้ย นะจ๊ะ งามคักบอ สะอ่อนคักหลายยามดอกไม้มันปรุงขึ้นมาบานขึ้นมาจ้ะคุณนะ งามคักงามแน่ นะจ๊ะมองนั่ง กินลมชมวิว เฮ็ดไปเมิดกะลอกกอกแกกพุ่นน่ะจักรยานซาเล้งคันนี้ก็ปลูกดอกไม้ใส่ พุ่นนะจ๊ะ งามบ่พุ่น สวย Det ser simpelthen så godt ud, svigermor. Prøv at se alt det der der. อู้ งามบ่คะบ้านแม่ยาลำดวนค่ะ
งาม
หมากอันนี้ก็กินได้เด้อค่ะเด้อ หมากทั้งเทิงหัวนี่ค่ะต้นอันนี้ค่ะ
เป็นหยังนี่
หมากเหลี่ยม <laughs>
ต้นก็มากอกน้ำเลย
ใบมันคือบักกอกน้ำมันล่ะ
เป็นเว้นเรือ
แว่นเนื้อ ภาษาไทยเกินว่าอิหยังก็ หญิง
Skal du ikke have? Skal du ikke have sodavand?
พากันกินน้ำแม่น้ำมันปูกับยาเพิ่นเอามาวางไว้ทั้งแค่นั่น โทษอีกแล้วว่าไอ้หัวน่ะ คักแท้ดอก
Det er valnødder.
ปูกับยาจ้ะ
Jeg prøver lige oversætning på min sprog, hvad er det for noget? <laughs>
Prøv at se, hvordan er fugle de er.
สวย คุณนะจ๊ะอุ้ย สะอ่อนบ่พวกเจ้าสะอ่อนบ่ บ้านแม่ยาลำดวนน่ะนะ
Hun er ved at lave film.
เย่
Ja, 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 ja.
เย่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 
<laughs>
Det er varmt i dag, svigerfar.
Ja, det er.
Var det ikke otteogtyve?
Det er fordi, det er svigerfars fødselsdag.
Ja.
Ej, tillykke med din fødselsdag.
<laughs> Tak skal du have.
Svigerfar bliver
femoghalvfjerds.
femoghalvfjerds. มื้อนี้วันเกิดพ่อปู่จ้าพ่อปู่ครบรอบเจ็ดสิบห้าปีจ้า โอ้ดูเสียก็ดูเสียกันยา
Ja.
ว้า
<laughs>
เพื่อนสาบ้าน เรา ยัง
Godt, Kanja.
โมเรายังเรายังเบิ่งดูดีอยู่ปุ่นละพ่อปู่ว่าขอบคุณกันยาว่าสั่น ดีกอดกันยาเพิ่นว่า สวยค่ะสวย มุมนี้น่ะสวยที่สุดจ้ะ
Det er valnødder, Tonja.
สำหรับจอย
Det, det er valnødder.
เพราะว่ากุหลาบมันบานขึ้นมาจ้ะมันงามแห้งหลายจอยมัก แต่ก่อนหมองนี่ซุ้มประตูนี่นั่น
Jo, den der.
กุหลาบจ้ะเพิ่นบ่เอาออกจะแม่นเพิ่นเอาออกมันละงามมันเหมือนเป็นกุหลาบโค้งหมดน้ำประตูเลย
Det er rigtigt.
Du skal prøve det.
Men det var længe før de bliver modne.
แม่ไม่ได้ออว่าถ้าเข้ามาอีกยอแบบ เท่น่ะสมุยอ
Jo, der kommer skov jo op af.
Jo, det tror jeg nok.
เดสโกยอแบบ
Det er rigtigt, undskyld.
ไปซ่องเบิ่งอันนั้นข้างอันหัวดูเบิ่งเพราะว่ามันหน่วยน้อยๆนะมันมักย่อแบบปลาบักอันสตรอเบอรี่ปลามันขึ้นมา
Men jeg tror, jeg tror, det er så meget vokset til. Øh, jeg ved ikke, om de kommer så meget her.
Ja.
Ellers så kommer de om på den anden side af stien.
Kommer mere ud til stien. Ja.
Ja, det er fordi at sidste år, ikke? Dengang jeg gik tur sammen med Emma, ikke?
Ja.
Der pluk, pluk vi så mange,
Ja, det kan jeg godt huske.
ikke? Ja.
<laughs> Emma, hun var helt vild med dem.
Ja.
Ja.
Og sådan han skal jeg låne bilen i det. <laughs>
Ja, ja, det er rigtigt.
Nu kommer hjem snart.
Pas nu på, at han bliver sur, den gamle, gør han ikke?
Ej, det gør han ikke.
Nå, nå.
Fordi han var...
Ja, det skal han heller ikke gøre på hans kone.
Ej. Ej.
Færdig.
สวยค่ะ สวย สดงดงาม พุ่นน่ะ นอนขากวยห่างอยู่พุ่นน่ะ อู้ยมันนี่ใส่เบิ้งอันนี้จ้าลืมลืมลืม
Jo.
เดี๋ยวแป๊บนึงล่ะแป๊บนึง เบิ้งใส่เบิ้งบ้านซีที่จ้า
Tårer.
ซื้อให้แม่ยาไว้
Min ben, min ben, min ben.
โอ้ เอ้ายาง ผ่านกล่องค่ะ
Det er hendes ben derude, Jonas.
อันนี้บ้านซีทิศนะจ้า ซื้อให้แม่ยาไว้ให้แม่ยาตั้งแต่สองปีที่แล้ว เพิ่นเอาของเพิ่นเข้าข้างในเพิ่นมีออกดอกสุรอบ ใส่เบิ้งดอกมันนะจ้ะดอกมันนั่น ใหญ่ซ้ำสองฝ่ามือพุ่นละจ้ะดอกบักใหญ่หนึ่ง ที่ฟลอตอีกก็ซิเวียฟ้า
Jo, det er
เต้นแต่
det er.
ปะปู
De beundrer vores have, det gør dine veninder.
Ja, vi elsker det svigerfar.
Ja, det kan jeg se, det, det er noget, I elsker alle sammen.
<laughs> Ja, det er simpelthen så flot jo.
Ja. Jamen, I er også vant til blomster i Thailand.
Ikke? Ja, men, men faktisk, vi har også i Thailand, men, men hvis man kigger på haven,
Ja. Ja.
det er ikke så flot ligesom de har.
Nej, det er nok, det, det er nok øh, fordi, at det, øh, det thailandske vejr,
Ja.
det er jo øh, det er mere tørke,
Ja.
ikke også?
Og det er meget varmt der.
Og det skal kunstigt vandes jo, ikke også?
Ja. Der mangler vand.
Øh, altså det her, det, det er jo, ja nu, er det, nu har vi jo meget tørke, nu svigermor, hun går og vander lidt en gang imellem.
Ja.
For det skal hun, for ellers så øh, går de sgu ud,
Ja.
ikke også? Men normalt, Jonse, her i Danmark, der ordner vor herre jo vand,
Men i... Ja. Ja.
ikke også?
Skal jeg lige kigge lidt på pigerne plukke, pigerne plukke, hvad kalder man, hvad kalder man så ved far? Skål jobbe.
Skov jo op.
Skål jobbe. ได้บ่ละละโอ้มันได้สุกคักเดี๋ยวอีกอาทิตย์สองอาทิตย์โอ้ปุ่น ตา
Er der nogen, Joppe?
เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งดูละ
Er der nogen? Ja.
ติ๊กติ๊กสมัยอีกอะ
Prøv at se, hvad hun gjorde det.
Ej, de er ikke rigtigt.
<laughs>
อันเพิ่นนั่งลงเก็บ อันบักกันเขา
Det kan være, der er nogen om på den anden side.
เอิ้นว่าบักย่อไปอันบักกันสตรอเบอรี่ป่าจ้ะมันเกิดอยู่นำอันอันนี้อันยาเพิ่นเอามาปลูกไว้มันสิหน่วยน้อยๆซ้ำจอมก้อยนี่แหละจ้ะแต่ว่าหวานอยู่เด้อจ้ะแซ่บอยู่เด้อ
ทาง คุณละ
Ja, det er om, I skal om på den anden side på stien.
พุ่น พุ่นน่ะไปฟังทางพุ่นน่ะฟังทางถนนทางนอกพุ่นน่ะซับลาบอยู่ พุ่นน่ะ
Ja, det er rigtig meget der på den anden side.
เดี๋ยวจังนั้นก็พานางหัวแดงมาเก็บดอกงามหลายจ้ะพุ่นงามสะอ่อนสวนพ่อปู่แม่ย่าเพิ่นกระท่อมนงกระท่อมหน่อยโอ้ย
บ่มีแบบว่าสกปรกเลยบ้านเนาะ
บ่สะอาดเบิ่งเจ้าสิพาเป็นเบิ่งอันฟังทางพุ่นจ้ะเพราะว่ามีบ่ล่ะมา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 ไปจบคลิปเมื่อบ้านเฮาไปไป <laughs> แม่ย่าเราอันหดน้ำต้นไม้
เอาโทรศัพท์ตัวติ <laughs> ถือตังโดนตังนั้น
หดดอกไม้แล้ว
จบทางนี้ไปยังไง
พุ่นน่ะไปจบทางพุ่นน่ะงามๆพุ่นน่ะ
ว่าสิจบกินกาแฟทางนี้
เอ้ยเพิ่นเห็นขวดเบียร์ด้วยนั่น <laughs>
Har de smagt skovjordbæren deromme?
ยะที่ห้า ดิ
Er de sure?
สมบ่
Ej, det blander. De sure og
แล้ว
Ja, okay.
søde, det blander sammen.
Ja.
อืม
<laughs> Ah, Kanja, hun synes nu, de er sure.
กันยาเขาว่าสม
Ja. <laughs>
ลิตรอะจ้ะ
Ja.
คลิปคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ได้ไอ้ไอ้ต้นหอมน้ำพั่วร้อยพอนะเพิ่นว่า
พูดเลย
Purløg, ja.
สิไปคั้นสมพักมาแรง
อุ่นแล้ว
ลาบปาก คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ละจ้า
<laughs>
Der vil de bruge det til.
ฝากกด ไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
Det bruger de jo.
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
Det bruger de jo til salat også.
เดี๋ยวเดี๋ยว บายบายเราเอาให้ เบิ้งพ่อเฒ่าสองเฒ่ากับตากับย่าสองไอ้กัน
Hønse bruger de purløg til salat.
Suppe.
บ้านไหนจบบ้านไหนจบบ้านไหนจบ
Suppe.
Farvel svigerfar vinker vinker
Farvel!
vinker vinker โอ้ย.